สวัสดีครับพี่น้อง มา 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 มากินข้าวหมกปลาดุกแหม เขาซื้อมาให้ เบิ่งแหน่ มีแต่ตอน พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 นี่ มีแต่ตอน มา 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 พี่น้องมา สาวแดง น้องติ๊ก น้องปู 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 มาน้องปู กินข้าวนำอ้าย น้องต้อยต้อย หลานนิว ป้าประจัน เที่ยงธรรม แสงดาว สาวนางจวด สาวนาง สาวไข่เค็ม แมงจีซอน น้องอัง น้องยุพมิว น้องปุ๋ย น้องทิพย์ หลานดีแดก เจ๊กุ้ง บ่าวใจ สาวใจ น้องแตน น้องแตง แล้วก็หลานคาร่า มาเด้อหลานคาร่า กินข้าวกับหมกปลาดุกแหม หมกปลาดุกมันคือหยังแดงๆ วะ เนื้อมันคือแดงๆ วะ กะสุกอยู่นะ อันนี้พ่นบ่าวใจ เจ๊กุ้ง แมงกุจี น้องพิมพ์ น้องสาวใน น้องแพรวา มา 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 กินข้าว น้องปูมาเด้อ น้องปู น้องสาวที่น่ารักน้องปู ป้าประจันมากินหมกปลาดุกป้าประจัน อยู่ใกล้ๆร้านก็มาหาร้านเนี่ยเป็นหยัง ถนนบางนาตราดแล่นออกมาเนี่ย เลยบางบอมานี่ มาก็เห็นป้าย อ่านอังกฤษบ่ออกดอกแต่ว่าเป็นว่าทีปาร์ค ออกจากป้ายไป ตัดบางงัว ตลาดวัดบางงัว ป้าประจันเอ้ย แซ่บครับ คำสีคำสีไปหาตกปลาแถวไหนเดี๋ยวนี้คำสี น้องพ่อลี น้องพ่อลีมาเด้อน้องพ่อลี แม่ตาย แม่โรด น้องก้อย ก้อยหนึ่งก้อยสอง มา อยู่ใกล้พ่อเลี้ยงก็บ่ได้ไปหาพ่อเลี้ยงเนี่ยมาเด้อพ่อเลี้ยง จักมื้อที่แวะไปหาพ่อเลี้ยงอยู่ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย แต่ว่าพ่อเลี้ยงกับน้องที่อยู่ใกล้กันอยู่ ข้าวสามห่อเบิดแล้วพี่น้อง บ่มีตอนผักเลยวะ มีแต่หมกปลาดุกมีแต่ตอนปลาดุก น้องเปาเปามาเด้อน้องเปาเปา น้องกุ้งมี กอบการน้องพิมพ์ มาเด้อมาเด้อ น้องอำพรมื้อนั้นล่ะ กอบการมาอยู่บ้านเลยบ่กอบการ น้องเกียงมาเด้อ น้องเกียง พ่ออุ้ม น้องดวง ยายขาว ยายเกสรมาเด้อ ย่าจ๋า คำสุดท้าย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า ผู้ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ